กำลังจะเปิดร้านอยู่ดีๆก็มาปิดอีกกระทันหัน
มันก็เป็นอะไรที่
เซ็งสิเซ็ง
เอาอีกแล้วเหรอวะ เห็นบอกว่าจะเยียวยาบุคลากรในร้าน 3,000 มันไม่น่าจะเพียงพออะไรหรอก รู้สึกแย่พวกช่วงนี้คือแบบเครียดนะ เอาตรงคือเอาจริงก็คือถ้าให้กลัวแบบโควิดกับกลัวแบบไม่มีตังค์เงี้ยยังไงก็ต้องแบบอยากหาเงินมากกว่า
สวัสดีครับผมชื่ออ้ำครับมณฑลครับ
ปุ๋ยค่ะ ชิชนกนะคะ เป็นเจ้าของร้านหมูกระทะ Imhungry ค่ะ ก่อนหน้าที่จะโดนสั่งปิดเนี่ย สั่งของมาสั่งพวกเบคอนอะไรเงี้ยมาสต็อกเลยในตู้เย็นหมูก็คือแบบหลายสิบโลนะ แล้วก็เบคอนก็คือเป็น10โลอะไรเงี้ย มันก็ต้องแบบสต็อกไว้
บางอย่างมันต้องซื้อมีจำนวนเพื่อให้ได้ปริมาณที่ราคาที่ถูกลง
ใช่ก็ถือว่า
เราก็ต้องสต็อกของไว้
สต็อกก่อนหน้านั้นแค่วันสองวันเลย
ก็
น่าจะ2,000 ถึง 30,000นะ ตอนที่รู้เนี่ยตีหนึ่งตอนนั้นคือตีหนึ่งเขาประกาศประมาณเที่ยงคืน
น่าจะดึกแล้ว ถือว่าเขารู้ไวนะแล้วผมก็ยังงงเลยเขามาบอก
เที่ยงคืนกว่า เราก็คิดว่าข่าวปลอมเว้ยเพราะว่าแบบเราไม่แน่ใจก็เลยรีบหา พอหาแล้วมันแบบไม่ปลอมแล้ว ก็คือเพิ่งลงของไปเมื่อวาน มันก็เป็นอะไรที่
เซ็งสิเซ็ง
เอาอีกแล้วเหรอวะอะไรเงี้ยแล้วมันแบบประกาศเลยว่า 30 วันอะปกติก่อนหน้านี้เขาจะไม่ประกาศ 30 วันก็จะแบบครึ่งเดือนหรืออะไรเงี้ย2 อาทิตย์ แต่อันนี้คือ 30 วันรู้เลยว่าเราต้องคิดแผนใหม่แล้ว มันก็เนาะจุกแล้วแบบ ของเราก็ลงไว้แล้ว มันมีคิดอย่างเดียวคือทำอะไรไม่ได้เราต้องคิดว่าเราจะเอาของออกมาทำเมนูอะไรให้มันแบบได้ระบายของออกไปเลย แบบได้ขายเป็น Delivery อ่ะจะได้ไม่ต้องเก็บไปเพื่อข้าม 30 วันไปแล้วเอาของ 30 วันนี้ไปขายลูกค้า เราต้องพยายามแบบหาเมนูทำอะไรเงี้ยเพื่อจะขายเป็นช่องทางอื่นอ่ะเพราะว่าหน้าร้านคือนั่งไม่ได้ มันก็ยังเหลือช่องทาง Delivery แต่ไม่ใช่ว่าทุกร้านจะทำ Delivery รอดอ่ะ ลงทุนไปประมาณ 600,000นะคะทั้งหมดช่วงต้นปีเลยหลังปีใหม่
ช่วงต้นปี
ตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ย4 เดือนโดนปิด 1 เดือน ขาย 1 เดือน แล้วก็มาปิดเนี่ยอีก 1 เดือนก็เท่ากับว่าเรายังไม่เห็นอะไรอะ่ะไม่ต้องพูดถึงทุนคืนเลย เอาแค่จ่ายค่าเช่า
ทุกวันนี้เอาแค่ค่าเช่าร้านให้ได้ก่อน
จ่ายค่าเช่าค่าไฟค่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยให้มันไม่ต้องควักไปมากกว่าเดิมก็โอเคละ
ให้อยู่แค่เช่าร้าน ก็ประคองไป ถ้าจากร้านก็มีค่าเช่ามีค่าน้ำค่าไฟ
ถ้ารวมค่าคนค่าไฟค่าทุกอย่างก็ประมาณ 40,000 ต่อเดือน ค่ารายจ่ายส่วนตัวกับลูกอะไรอย่างนี้ มันรวมไปถึงค่าเทอมที่ยังต้องจ่ายในราคาปกติ มันทำให้มีผลกระทบ รู้สึกแย่พวกช่วงนี้คือแบบเครียดนะเอาตรงคือมันเครียดหลายอย่างอะ เห็นบอกว่าจะเยียวยาบุคลากรในร้าน 3,000 ต่อ 1 คนอะไรเงี้ยเรามีคนช่วยแค่ 2 คน มันไม่พอหรอก
ไม่พอ
อย่างน้อยมันก็ควรจะแบบลดค่าไฟแบบค่าเช่าหรืออะไรให้มันดูแบบ แล้วถ้าจะมาบอกว่าขายแค่ Delivery ปิดร้านแล้วแบบคุณก็ขาย Delivery ไปสิอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ทำได้มันไม่ได้รอดทุกร้านไง Delivery มันไม่ได้ตอบโจทย์กับทุกๆร้านอาหารอะมันไม่ตรงจุดมันไม่ตอบโจทย์อยู่แล้ว
สิ่งที่อยากให้รัฐบาลทำเลยก็คือเรื่องวัคซีนนั่นแหละก็คือดูแลให้มันทั่วถึงการล็อกดาวน์อาจจะไม่ได้ทางออกก็ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันก็น่าจะระบาดกันไปทั่วเราก็ไม่รู้แล้วว่าทางไหนเป็นทางไหนละเดียวนี่แหละ
คือเขาแก้ผิดจุดอะเพราะว่าถ้าเขามาปิดร้านอาหารมันลำบากกับผู้บริโภคคนขายก็ลำบากคือเพราะว่าจริงๆแล้วการเข้าเซเว่นหรืออะไรมันก็เบียดเสียดกันหรือว่าการที่แบบยังไปห้างไปอะไรได้อยู่มันก็เบียดเสียดกันเหมือนกันจริงๆร้านอาหารเขาทำไว้ได้ดีแล้วนะเพราะว่าเขาเจอมาหลายครั้งการจัดการในเรื่องของความสะอาดช้อนโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเตรียมมาแล้วแต่ครั้งนี้มาสั่งแบบไม่ได้ให้นั่งอีกอะมันก็เหมือนกับว่ามันเกินไปอะมันทำให้เขาไม่ได้ขายเลยเพราะว่ามันไม่ได้ขาย Delivery ได้ทุกร้านจริงๆจริงๆควรจะแบบค่อยๆปรับไปแต่อันนี้สั่งปิดเลยสั่งห้ามนั่งเลยมันระบายของกันไม่ทันส่วนใหญ่นะทุกร้านอะ ก็จะสู้ๆนะจ๊ะ รอดหรือเปล่าไม่รู้แต่เราก็ต้องแบบทำอะ
โอเคไหมจ๊ะ